สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถครอบครัว 1 คันนะครับ คันนี้คันใหญ่เลยครับ Toyota Sportrider นะครับ ปี 2002 2.5 ขับ 2 นะครับ ลองชมดูได้ถ้าสวยถูกใจเข้าตานะครับ ไปดูรถทดลองขับได้แถวติวานนท์นะครับ 189,000 บาทนะครับ ขายสดครับผม ใครชอบทรงนี้นะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบาย แล้วตัวนี้ก็หน้าเดิมหลังเดิมครับ ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ไปชมไปทดลองขับจะตัดสินใจได้เลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,500 ออโต้นะครับ หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายจัดทรงใส่ล้อมาให้สวยๆครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกชอบและสนใจหรือไม่นะครับ บนหลังคามีแล็กที่วางของมาให้แล้วนะครับ สภาพสวยๆ เน้นหาไว้ใช้งานขับสบายๆนะครับ ออโต้ 2.5 นะครับ ลองชมดูไปดูรถทดลองขับนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้ครับ ถือว่าตัวนี้ตัวใหญ่กว้างขวางนั่งสบายแข็งแรงอึดทนครับ ใครหาไว้ใช้งาน Toyota ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับ ตัวนี้รุ่นนี้รับรองว่าสวยสมบูรณ์ไม่ผิดหวังแน่ครับ ขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกชอบหรือเปล่านะครับ ทรงแบบนี้ ลองชมดูได้ครับ หน้าเดิมๆหลังเดิมๆสีสวยรอบคันสภาพสมบูรณ์ครับ เรียกว่าถ้าใครกำลังเล็งหารถครอบครัวและให้ความสนใจกับ Sportrider ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆครับ กว้างขวางนั่งสบายครับ มันกว้างมากๆเลยครับ ตัวนี้เป็นเบาะแบบพับได้นะครับ ก็โดยปกติแล้วก็ Sportrider ก็เป็น 7 ที่นั่งนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะเอาเบาะข้างหลังออกนะครับ ไว้ขนของเดินทางท่องเที่ยวปิกนิก ประมาณนั้นนะครับ แต่คันนี้ก็ยังมีเบาะให้อยู่ครับ ครบ 7 ที่นั่งครับ นั่งได้เลย จะนอนหรือนั่งได้ครับ เบาะพับเก็บของวางของได้ครับ สวยสมบูรณ์ทุกจุดครับ เรียกว่าถ้าชอบและสนใจลองหาข้อมูลได้เลยนะครับ ใน Sport Rider Club นะครับ มีแฟนเพจแฟนคลับของเขานะครับ มีการรีวิวใน YouTube นะครับ แบบเจาะจงเลยนะครับ ก็เข้าไปศึกษาได้ครับ คันนี้ Airbag ABS นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพอมีนะครับ ลองเช็คลองชมดูได้เบาะภายในสวยๆสว่างงามๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าชอบนะครับ เน้นให้ไปดูรถทดลองขับ ไม่มั่นใจก็พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบนะครับ สวยๆเนียนๆเลยครับ อยู่ครบครับเพจสติกเกอร์ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจ เน้นให้ไปดูรถทดลองขับด้วย